CarPlay me สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Porsche Cayenne หน้าจอ PCM ห้าจุดศูนย์ กับการติดตั้ง Fullscreen CarPlay และ Entertainment Adapter รุ่น Pro เอส อี กันนะคะ จากเดิมที่รถมี Apple CarPlay แสดงผลออกมาแบบไม่เต็มจอ มองดูแล้วไม่สบายตา ใช้งานได้ไม่เต็มที่ แต่เมื่อเราอัปเกรดเป็น Full Screen CarPlay แล้ว ใช้งาน Apple CarPlay แบบเต็มจอ จะทำให้เราสามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มองได้ชัด ถนัดตา และยังเพิ่มความปลอดภัยในการขับรถอีกด้วย โดยการติดตั้งผ่าน software coding ไม่จำเป็นต้องรื้อรถ และไม่มีผลต่อ warranty แน่นอนค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถเพิ่มความบันเทิงแบบครบรูปแบบ โดยเจ้า Entertainment Adapter รุ่น Pro เอส อี ผ่านช่อง ยู เอส บี แบบ Plug and Play แถมยังรองรับการใช้งาน SIM Card ลดความยุ่งยากในเรื่องของการเชื่อมต่อกับ Hotspot มือถืออีกด้วยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้า YouTube นี่แหละค่ะ เราสามารถรับชมไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอที่รับการนิยมสูงสุด เกมที่กำลังมาแรง แฟชั่น ข่าวสาร การเรียนรู้ และยังสามารถติดตามช่องที่คุณชื่นชอบ ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ตกเทรนด์ หรือจะเป็น Netflix สุดยอดของความบันเทิง ที่สามารถรับชมซีรีส์และภาพยนตร์จากทั่วโลก ได้อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ผ่านการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติ ซึ่งยังคงใช้งานแอปต่างๆจาก iPhone หรือมือถือ Android ได้อย่างดี เช่น Google Maps Spotify Apple Music เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายขณะขับรถได้อีกด้วย ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจ และสามารถทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นคนขับ หรือผู้โดยสารก็สามารถเพลิดเพลินไปได้พร้อมๆกันค่ะ ก็คือ Picture in Picture และ Split Screen ฟังก์ชันนี้สามารถทำให้เราเปิดแอปพลิเคชันที่เราต้องการไปพร้อมกันได้ เช่น เราสามารถดู YouTube พร้อมไปกับการเปิดใช้งาน Google Maps สุดท้ายนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจและต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามไปได้ที่ Facebook และ Instagram ของ carpay dot me หรือ add line ไอ ดี at sign carpay dot me ได้เลยค่ะ